มาดู ADVANC กันหน่อยครับ ราคาเริ่มใกล้ที่จะน่าเข้าแล้ว ดูภาพใหญ่ก่อน ADVANC ตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ย ไม่เคยลงไปจบรอบใหญ่เลย คำว่าจบรอบใหญ่หมายถึง ลงมาประมาณนี้ หรือลงมาประมาณนี้ คือจบรอบใหญ่ครับ เนาะ ไม่เคยลงมาจบรอบใหญ่เลย ยังเป็นเทรนขาขึ้นใน time frame ใหญ่ แต่โดยทั่วไปแล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะหาหุ้นสะสมในการจบรอบครับ แต่ก็ทำให้ได้เพื่อให้สมาชิกดูว่าเราสามารถสะสมได้ไหมสำหรับ ADVANC ตัวนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ตีเส้นเทรนหรือเส้นกดก่อนนะครับ เราตีสองรอบก็ได้ครับ สองรอบหมายถึงสองรอบแบบนี้ นี่ครับ อย่างนี้ก็ได้ ก็คือตีรอบของโลหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกับตีรอบของโลหนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้า โอเคไหมครับ ต่อไปไปตัดสินใจ <coughs> กราฟใน เดย์ครับ จัดทรงก่อน จัดทรงก่อนนะครับ เพื่อดูว่ามันมีแนวทางยังไง ถ้าเราดูรอบปัจจุบันเราต้องดูรอบนี้นะครับ และตีตรงนี้ครับ เพราะว่าทำไมเราถึงไม่ตีตรงนี้ครับ โลมันอยู่นี่ครับ โลมันอยู่นี่ใช่ไหมที่เราพูดไปแค่ครับ โลหนึ่งห้าหกจุดห้าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องตีในตัวของโลนั้นครับ ไม่เกินเข้าไปครับ อืม นะ ไม่เกินเข้าไป ต่อไปเราดูแนวรับแนวต้านครับ แนวรับปัจจุบันของ ADVANC ตอนนี้เริ่มหลุด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ลงมาแล้วนะครับ แนวรับถัดไปก็ตะกี้เลยครับ หนึ่งห้าหกจุดห้า ครับ นะครับ ถามว่าเข้าได้ไหม ดูแนวต้านก่อน แนวต้านก็เป็น หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งแปดห้า นะครับ แล้วก็ หนึ่งเก้าห้า ให้สังเกตตอนนี้ก่อนว่า ปัจจุบันเนี่ย หุ้น ADVANC ไม่เคยยืนเส้น สองร้อย วันผ่านได้เลย สังเกตไหมครับ ไม่เคยยืนได้เลยครับ ยืนปุ๊บก็หลุดลงมาตลอด มุมมอง ADVANC ก็เลยยังเป็นลงอยู่ใน Time Frame Day ครับ ยังเป็นลงอยู่นะ แล้วก็มีโอกาสจะไหลลงมาถึงใกล้ๆ หนึ่งห้าหกจุดห้า ได้ด้วยครับ ได้ด้วยนะ ถามว่าเอาแล้วทำยังไงต่อ <coughs> คนที่ต้องการสะสมของ ADVANC นะครับ ยังไม่ใช่จุดเข้าครับ เพราะอะไร เพราะแท่งเทียนปัจจุบันยังเป็นแดงอยู่เห็นไหมครับ ให้จำไว้เลยครับว่า อ่านแท่งเทียนง่ายๆเลยว่า เขียวคือแรงซื้อครับ แดงคือแรงขายนะ ถ้ายังมีแรงขายอยู่ยังไม่มีแรงซื้อเนี่ย เรายังไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าหุ้นตัวนั้นๆครับ อืม หรือเราจะตีอีกแบบหนึ่งก็คือว่า อ้าว แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่า ADVANC จะขึ้นแล้ว ตีอันนี้อีกครับ ตีเส้นเทรนทาบตัวนี้เข้าไปอีก นี่ครับ ตีขนาบเข้าไปอีกครับ นี่ครับ ในโลของเขานะครับ ให้เขาเบรกเส้นเทรนหรือเส้นกดเส้นนี้ขึ้นมาได้ก่อนครับ จะเห็นว่า ADVANC เนี่ยจะมีโอกาสขึ้นครับ นะ ตอนนี้ยังเป็นลงอยู่ สู้ไปมองตรงใกล้ๆ หนึ่งห้าหกจุดห้า เนี่ย น่าลุ้นกว่า น่าลุ้นเด้งมากกว่า เพราะเป็นแนวรับสำคัญของรอบนี้แหละ ถ้าหลุดตรงนี้ไปก็จะ โอ้โห ลงแบบระเนระนาดได้เหมือนกันนะครับ แผน ADVANC ก็คือรอก่อนนะครับ รอก่อน รอดูก่อนว่ามีแท่งเขียวเกิดที่ตรงไหนนะครับ แล้วแท่งเขียวนั้นเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาแล้วกลับตัวได้จริงไหมนะครับ ถ้ากลับตัวได้จริงก็จะเบรกเส้นเทรนเส้นนี้ นี่รอบนี้เนี่ยรอบปัจจุบันคือรอบนี้ ขึ้นไป ถ้ายืน หนึ่งเจ็ดหก ได้ก็อาจจะมีโอกาส rebound ขึ้นไป แต่ถ้าขึ้นจริงๆนะครับ ต้องขึ้นเลยเส้นสีม่วงก็คือ หนึ่งแปดสาม เนี่ย ทะลุขึ้นไปแล้วไม่หลุดลงมาอีกนะ ถึงจะขึ้นจริงๆครับ แต่ถ้าในการลงทุนระยะยาวเนี่ยครับ สมมุติเรา ทุนไม้แรกเราอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอางี้ดีกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ ทุนไม้สองเราเนี่ยต้องห่างกันประมาณ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทครับ นะ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทเนาะไม่ใช่ว่าทุนไม้แรกหนึ่งร้อยแปดสิบ ทุนไม้สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่ใช่นะ ทุนไม้แรกหนึ่งร้อยแปดสิบ ทุนไม้สองต้องหนึ่งร้อยหกสิบ อะไรเงี้ย ทุนไม้สามก็ถอยลงมาอีก อะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือพูดถึง หุ้นที่จะมีโอกาสย่อต่อครับ ย่อตัวต่อนะ มองดูแล้ว แผน ADVANC ก็จะประมาณนี้ครับนะครับ อย่ารีบร้อนเข้าไปครับ ดูแท่งเทียนสัญญาณให้แน่นอนก่อน ว่ายังไง เพราะว่าเป็นหุ้นขาลงเขาลงได้ตลอดครับ ไม้แรกเท่าไหร่ ไม้สองต้องเท่าไหร่ อย่าใจร้อนครับนะครับ แบ่งไม้ให้ดีๆครับ อย่า all in ครับ หุ้นไม่ใช่ทุกอย่างของเราครับ หุ้นหมายถึงหุ้นตัวนี้นะ ไม่ใช่ทุกอย่างของเรา มีหุ้นตัวอื่นที่ ที่ดีแล้วเป็นขาขึ้นแล้วเยอะแยะไปครับนะครับ โอเค แผน ADVANC ก็จะประมาณนี้ครับ